ของทางกองทัพบกกองทัพภาคที่สามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกองพลพัฒนาที่สาม
อีกอันนึงที่สำคัญก็คือเห็นสีเปลี่ยนไป อันนี้เวลาขับรถเจอไฟแดงนี่ต้องระวังนะเห็นสีแดงเป็นสีสีเขียว อันนี้ต้องระวัง อันต่อมาครับ ตาสู้แดดไม่ได้แน่นอน เจอแสงแดดปุ๊บตาเหลือง
นางคำฟังนะครับโพทอง นางคำฟังโพทองนะครับ น้ำครับ
หมอทีมพยาบาล เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ที่นั่งถือถุงอยู่ตรงนี้ลุกได้เลยนะลุกไปใช้บริการตอนนี้ได้เลยถุง
อะไร
สำหรับสำหรับการ
ถุงยังชีพ
ถุงยังชีพโทรเลขนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับ การรถไฟต่างๆนะครับเข้ามาให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองภายในสยามประเทศของเรา
ใช่แล้ว ครับ นอกจากจะเรื่องการ ไม่ว่าจะเป็นบริการนะครับเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับเนื่องในวันสำคัญของชาติซึ่งในการนี้นะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ
สำหรับนะครับคุณลุงนะครับที่วันนี้มีความประสงค์ที่สโมสรโรตารี่พุทธชินราชนะครับได้มอบถุงยังชีพ นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมีบัตรคิวอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ครับผมขอฝากเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเราช่วยช่วยช่วยรับ พี่น้องประชาชนที่จะเข้าไปใช้บริการด้วยนะครับ
ลุกมาได้เลยนะครับคุณลุงคุณป้านะครับให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองภายในสยามประเทศของเรา
ครับ นอกจากจะเรื่องการ ไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำประปานะครับที่พระองค์ท่านได้ได้นำมาให้กับประชาชน
และที่สำคัญ
ก็ยังเป็นที่พึ่งให้กับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกโอกาสครับผมครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของภัยพิบัติต่างๆนะครับกองทัพบกก็ได้ซ่อมแซม นะครับยานพาหนะต่างๆ
เวทีครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ พี่น้องประชาชนที่จะเข้าไปใช้บริการด้วยนะครับ
ลุกมาได้เลยนะครับคุณลุงคุณป้านะฮะ ในระหว่างที่จะรอ
ของชาติซึ่งในครั้งนี้นะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
นะครับทั้งสองเก้าอี้นะทั้งสองที่นั่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็ทยอยมาใช้บริการได้ต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ครับผมซึ่งกิจกรรมวันนี้
เพราะฉะนั้นผู้ที่มีอายุแต่สี่สิบปีขึ้นไปก็เตรียมตัวรับรอย การหยอดตามาเพื่อ เป็นต้อเราก็สามารถที่จะใช้ ต้อของเรานั้นเลนตานั้นใช้ได้ต่อ นะครับใช้ได้แล้วไปหา ไปหาหมอมาแล้ว วันนี้ครับ เราลองมาดูกัน
นะครับนะเอาเป็นภาพรวมไปเลยนะครับ
ครับผม ขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับผู้ก่อตั้งท่านยุทธนา
ญาตขอเชิญนายกนะครับผู้ก่อตั้งนะครับท่านยุทธนาถนะครับ นะครับได้อธิบาย
ถ้ามันเกิดเฉียบพลันขึ้นตาจะบวมและปวดตาขึ้นทันทีแล้วจะมีแสงสีรุ้งอยู่ในตามากๆเลยปวดหัวเลย ปวดหัวมากๆนะครับอาการนะครับอาการคล้ายๆกันครับ แต่อาการตัวนี้จะหนักขึ้นถ้าเป็น
พานบุญนะครับ ที่ นำ แว่นนะครับให้มาให้กับพี่น้องประชาชน ในครั้งนี้นะครับพร้อมทั้ง กองพลพัฒนาที่สาม ให้ พระบรมไตรโลกนาถนะครับที่